เล่าสู่กันฟังโดย Kong Bongตื้นครับ ลูกเอาแม่ไปโผดทิ้งครับ ครับเรื่องนี้มันไม่ใช่นิทานนะครับไม่ใช่ตำนานเล่าขานกันหรอกแต่มันคือเรื่องจริงที่เกิดขึ้นจริงๆเมื่อราวๆปีพ.ศ. สองพันหนึ่งร้อยสี่สิบหก ถึงปี สองพันสี่ร้อยสิบ ที่ผ่านมาหยกๆนี่แหละครับ เรื่องนี้มันเกิดขึ้นที่ประเทศญี่ปุ่นในยุคสมัยของเอโดะ โดยยุคสมัยนั้นก็ปกครองด้วยระบอบขุนนาง คือประชาชนทุกคนนี่จะต้องเชื่อฟังและก็ปฏิบัติตามเจ้าเมืองอย่างเคร่งครัดเด็ดขาดไม่มีข้อแม้ไม่มีข้อต่อรองใดๆทั้งสิ้นนะครับ และในยุคสมัยโน้นนะประเทศญี่ปุ่นเกิดภัยแล้งครับแล้งมากข้าวยากหมากแพง พระราชาเขาจึงได้มีการแก้ปัญหาโดยท่านเจ้าเมืองเนี่ยได้ออกกฎหมายใหม่มาเพื่อแก้ปัญหามีกำหนดข้อบังคับว่าหากประชาชนครอบครัวใดที่มีพ่อมีแม่อยู่ในครอบครัวอายุเลยเจ็ดสิบปีไปแล้ว ห้ามให้อยู่บ้านเด็ดขาดครับให้ทุกคนทุกครัวเรือนลูกๆจะต้องนำเอาพ่อเอาแม่ที่มีอายุเลยเจ็ดสิบปีขึ้นไปนี่ให้เอาขึ้นไปทิ้งบนภูเขาไม่เช่นนั้นก็จะถูกประหารชีวิตล่ะครับอืม เพราะรัฐบาลเขาถือว่าคนสูงอายุนั้นน่ะมันเป็นคนที่สร้างภาระแต่ก็ไร้ประโยชน์แล้ว แต่ยุคนั้นคนแก่คนเฒ่าพ่อแม่ต่างก็ไม่ได้เสียใจนะครับที่พวกเขาจะต้องไปตายบนภูเขานี่เขากลับภูมิใจว่า ถึงแม้ตัวเขาเองต้องตายไปบนเขา แต่เพื่อให้ลูกๆหลานๆมีชีวิตอยู่ต่อก็พอใจแล้วล่ะครับ ดังนั้นภูเขาหลายแห่งในประเทศญี่ปุ่นยุคโน้นก็จึงเป็นเสมือนสถานที่ฝังศพของคนสูงอายุของพ่อแม่ปู่ย่าตายายไป และชาวญี่ปุ่นเรียกภูเขาเหล่านี้ว่าอุบะซูเทะครับ อุบะซูเทะ อย่างงนะครับตากล้องจะแปลให้ฟังอุบะนี่แปลว่าคนแก่ครับส่วนซูเทะนี่หมายความว่าทอดทิ้งครับ ฉะนั้นอุบะซูเทะก็คือทิ้งคนแก่ ซึ่งทางภาคอีสานเขาเรียกกันว่าโผดผู้เฒ่าล่ะครับท่าน มีหนำซ้ำต่อมาก็ยังเคยมีภาพยนตร์เกี่ยวกับอุบะซูเทะนี่ให้คนรุ่นหลังได้ดูกันเพื่อเป็นอุทาหรณ์เป็นสติเตือนใจของเรื่องราวในอดีตกาลล่ะครับ มาตอนนี้มาฟังเรื่องราวที่จะเล่าให้ฟังเรื่องลูกเอาแม่ไปโผดทิ้งนี่ครับมันเป็นยังไงตากล้องจะเล่าสู่กันฟังล่ะครับ กล่าวคือที่ประเทศญี่ปุ่นยุคโน้นสมัยนั้นได้มีครอบครัวชาวนายากจนครอบครัวหนึ่งอยู่กันอย่างยากลำบากล่ะครับส่วนผู้เป็นพ่อก็เสียชีวิตไปนานโขแล้วล่ะครับ จึงเหลือเพียงลูกชายแล้วก็แม่แก่ๆสองคนแม่ลูกล่ะครับ เขาอยู่กันสองคนเท่านั้นนะ พวกเขาแม่ลูกสู้ชีวิตหาเช้ากินค่ำมาอย่างทุลักทุเล ก็เพราะว่าพวกเขามีฐานะที่ยากจนกว่าคนอื่นเขานะครับ อยู่กันมาเรื่อยๆอยู่กันมาเรื่อยๆจนต่อมาผู้เป็นแม่ก็มีอายุเจ็ดสิบปีแล้วล่ะครับตอนนี้ ชายหนุ่มผู้เป็นลูกก็จึงได้จัดเตรียมข้าวของสัมภาระต่างๆที่จำเป็นแล้วก็ทำการสานตะกร้าเพื่อจะใส่แม่ขึ้นไปทิ้งไปโผดบนภูเขา ครั้นเมื่อทุกอย่างพร้อมแล้วสานตะกร้าก็เรียบร้อยแล้วชายหนุ่มผู้เป็นลูกชายก็ได้อุ้มเอาแม่ขึ้นไปนั่งบนตะกร้า เมื่ออุ้มเอาแม่เข้าไปนั่งในตะกร้าเสร็จเขาก็แบกแม่ขึ้นหลังแล้วก็พาแม่เดินขึ้นบนภูเขาไป และทุกๆครั้งที่ชายหนุ่มแบกแม่เดินขึ้นภูเขาผ่านป่าไม้รกทึบไปนั้น หญิงชราผู้เป็นแม่ก็ได้ใช้มือหักกิ่งไม้ข้างทางไปตลอดทางเป็นระยะระยะ จนชายหนุ่มผู้เป็นลูกนี่คิดว่าแม่เขาคงจะเสียใจมากที่เขากำลังจะถูกนำไปทอดทิ้งบนภูเขาอย่างลำพัง แม่เลยไม่รู้จะทำยังไงคงหักกิ่งไม้ประชดชีวิตไปเท่านั้น แต่ครั้นเมื่อเดินทางไปถึงบนยอดเขามันก็เป็นเวลาเริ่มจะพลบค่ำแล้วล่ะครับ ชายหนุ่มวางแม่ที่แก่ชราลงเบาๆบนยอดเขา แล้วเขาก็เตรียมตัวหันหลังจะกลับลงเขาไป ขณะที่กำลังจะเดินลงเขานั้นชายหนุ่มผู้เป็นลูกพลันก็ได้ยินเสียงแม่พูดตามหลังเขามาว่า ลูกแม่นี่มันก็มืดค่ำแล้ว ตลอดทางที่เราขึ้นเขามาน่ะ แม่หักกิ่งไม้เอาไว้เป็นระยะระยะ ลูกจงเดินไปตามทางที่แม่หักกิ่งไม้ไว้นะ แล้วลูกแม่จะไม่หลงทางกลับบ้านอย่างปลอดภัยนะลูกนะ ครั้นเมื่อผู้เป็นลูกชายได้ยินที่แม่พูดด้วยความเป็นห่วงตัวเองโดยผู้เป็นแม่เขาไม่ได้ห่วงตัวเขาเองเลยกลับห่วงลูกชาย แถมสายตาเขาก็เหลือบไปดูที่ข้อมือเหี่ยวย่นของแม่ มันเต็มไปด้วยรอยขีดข่วน เต็มไปด้วยรอยแผลจากกิ่งไม้หนามไม้ เขาหยุดลงนั่งร้องไห้ต่อหน้าแม่ จากนั้นเขาก็ตัดสินใจไม่ทิ้งแม่แล้ว ชายหนุ่มอุ้มแม่ใส่ตะกร้าแบกแม่ขึ้นหลังเดินทางลงเขากลับบ้านครับ เมื่อถึงบ้านเขาก็ได้นำแม่ไปซ่อนเอาไว้ที่ในยุ้งฉางข้าวเพื่อไม่ให้ชาวบ้านเขาเห็น จนต่อมาอีกไม่นานนัก ทางเจ้าเมืองทางราชการก็เกิดนึกสนุกยังไงไม่ทราบได้ละครับ ได้ออกประกาศว่า มีปริศนาอยู่สองข้อที่จะให้ประชาชนพลเมืองช่วยกันแก้ปริศนา ถ้าหากว่าใครผู้ใดสามารถแก้ปริศนาของท่านพระราชาที่ตั้งขึ้นไว้ได้ ก็จะมีรางวัลให้ กล่าวคือ ขออะไรก็ได้หนึ่งอย่างราชการจะปฏิบัติตามให้สมปรารถนาทันทีสำหรับผู้ที่แก้ปริศนาได้ละครับ โดยปริศนานั้นมีอยู่ว่าข้อที่หนึ่ง ให้ปั่นเชือกจากขี้เถ้าเอาละสิ ทำไง โดยปริศนาข้อที่สองก็คือให้ร้อยเส้นไหมผ่านเปลือกหอยสัง และปริศนาสองข้อนี้ก็ไม่มีประชาชนคนใดไหนเลยครับที่จะมาแก้ได้ ทุกคนแก้ไม่ได้กันครับ ต่อมาชายหนุ่มชาวนาผู้ซ่อนแม่ไว้ก็ได้นำเอาปริศนาสองข้อนั้นไปเล่าให้ผู้เป็นแม่ฟัง หญิงชราฟังลูกชายเล่าเสร็จ ก็เลยบอกลูกชายของนางว่าให้ทำตามที่แม่บอกนะลูก ข้อที่หนึ่ง คือให้หาเชือกมาหนึ่งเส้น แล้วให้เอาขี้ผึ้งนี่ทาให้ทั่วเชือก จากนั้นก็ให้จุดไฟเผามัน แล้วมันก็จะกลายเป็นขี้เถ้าที่ยังเหลือเป็นรูปเส้นเชือกอยู่ว่างั้น ส่วนข้อที่สองก็ให้เอาเส้นไหมไปผูกไว้กับขาของมดแล้วก็จับมันไปใส่ไว้ในหอยสัง จากนั้นก็ให้โรยน้ำตาลแล้วก็จุดเทียนเอาไว้อีกฝั่งหนึ่งของหอย เมื่อมดมันได้กลิ่นของน้ำตาล แล้วก็เห็นแสงสว่างเรืองๆของเทียนมันก็จะพยายามหาทางมุดออกไปอีกด้านเพื่อไปกินน้ำตาลล่ะครับ จากนั้นชายหนุ่มก็ได้ไปแก้ปริศนาสองข้อต่อหน้าท่านเจ้าเมืองได้ และต่อมาภายหลัง เจ้าเมืองก็จึงได้รู้ว่าคนที่แก้ปริศนาสองข้อนี้ได้ที่แท้ไม่ใช่ชายหนุ่มชาวนาหรอก มันคือการบอกเล่าของหญิงชราธรรมดาธรรมดาคนหนึ่ง ทางเจ้าเมืองทางราชการก็จึงได้รู้ถึงความรอบรู้ประสบการณ์ของคนชราที่มีมากกว่าคนรุ่นหลัง ก็จึงได้ยกเลิกกฎหมายที่บังคับให้ลูกๆนำพ่อแม่ผู้ที่มีอายุเลยเจ็ดสิบปีไปโผดไปทิ้งบนเขาเสียตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาละครับ ชาวนาก็ไม่ต้องเอาแม่แอบซ่อนต่อไปแล้ว พวกเขาก็อยู่กันได้อย่างสง่าผ่าเผยอยู่กันอย่างมีความสุขสองแม่ลูกตลอดมาละครับ จงรู้ไว้เถิดว่าพ่อแม่ผู้แก่ผู้เฒ่าเขาเป็นผู้ที่ผ่านประสบการณ์ ผ่านร้อนผ่านหนาวมาก่อน ย่อมจะมีความคิดความอ่านที่รอบรู้รอบคอบกว่าคนรุ่นหลังอย่างเราๆละครับ ใครมีพ่อแม่ที่แก่ชราหากเจอปัญหาก็อย่าลืมครับ ลองบอกกล่าวเล่าแจ้งสอบถามพวกท่าน แล้วก็อย่าลืมหมั่นดูแลเลี้ยงดูในช่วงสุดท้ายของชีวิตพวกท่านกันนะขอรับ สวัสดี อย่าลืมช่วยกดติดตามให้ด้วยละกันขอรับท่าน สวัสดี